สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะอยู่กับดิฉันนยาแล้วก็วันนี้มาตามนัดเช่นเคยนะคะทุกวันจันทร์เรื่องของเครดิตเงินเครดิตบูโรอยู่กับคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะคะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันทุกวันจันทร์แบบนี้แหละไม่ไปไหนปีหน้าก็ยังอยู่ตลอดทั้งปี
ครับ อยู่ครับ
และจะตอบคำถามเรานะคะตอบคำถามท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามแต่ว่า เขาบอกว่าช่วงใกล้เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ต้องระวังให้ดีสุขมากๆระวังจะทุกข์ถนัด
ก็คือว่าจะกินจะใช้อะไรเนี่ยนะครับ ก็ควรจะเอาแต่พอประมาณนะครับ
ค่ะ
เพราะปีหน้ายังมีความไม่แน่นอนหลายๆเรื่องอยู่ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อะไรอะไรมันอาจจะไม่ดีอย่างที่เราคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บออมไว้สักนิดหนึ่งสำหรับปีหน้าก็จะดีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของกับดักหนี้ที่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่ถ้าจะใช้บัตรเครดิตสินเชื่อต่างๆจะต้องระมัดระวัง
ฮะ เป็นหนี้ได้ครับ ถ้าเรารู้ว่าขณะไหนที่เรามีสินเชื่อที่เราดูอยู่ว่าเรามีกำลังที่จะผ่อนได้เท่าไหร่นะครับจริงๆทางการก็บอกไว้อยู่แล้วว่าถ้าเรามีเงินเดือน
ค่ะ ค่ะ
10,000 เนี่ยนะครับเราก็ควรจะมีหนี้ที่เราผ่อนทั้งหมดเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน
อืม
4,000 ก็คือ 40% อันนี้เป็นตัวคุมเราแล้วกันนะครับว่าใครที่คิดจะเป็นหนี้อะไรก็ตามเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก็คือว่าไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
40% ของรายได้นะครับจะดีที่สุด
ค่ะ ต้องท่องเอาไว้แล้วก็อย่างที่พี่สุรพลบอกว่า
ต้องท่องเอาไว้
ต้องรู้ที่ไปที่มาว่าจะหาเงินมาคืนเขายังไงจะใช้ยังไงเอาไปใช้อะไรนะขอโทษอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ ก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าจะเอาไปใช้อะไร
ค่ะ
นะครับสองก็คือว่าที่มาของเงินที่จะเอามาจ่ายคืนเขาจะเอามาจากไหน
ค่ะ
มันมีความแน่นอนขนาดไหน
ค่ะ
นะครับตรงนี้ยึดหลัก 3-4 ข้อนี้ไว้ครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่ามีคำเตือนมีข้อมูลมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะว่า หนี้ครัวเรือนในปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณในปีหน้าด้วยนะคะก็ค่อนข้างจะต้องระวังนิดนึง
ครับ มันมีการเพิ่ม หนี้ที่ผิดนัดชำระเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีการเพิ่มมาตั้งแต่ไตรมาสที่4ของปีที่แล้ว
อืม
ไตรมาสที่4ไตรมาสที่1 ปีนี้2
อืม
3ฉะนั้นนั่นเป็นอะไรที่ควรจะระมัดระวังตัวครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะจะต้องระวังตัวที่ตัวเราเองนี่แหละนะคะแต่ว่าวันนี้แน่นอนว่ามีสายเนี่ยค้างมาจากทางบ้านฝากมาจากทางบ้านมาถามพี่สุรพลเลยนะคะว่า
ครับ ครับ
ท่านแรกนะคะถามอย่างนี้ค่ะอยากทราบเกี่ยวกับปัญหาเครดิตบูโรเนื่องจากผ่อนรถกับไฟแนนซ์นะคะ
ผ่อนรถกับไฟแนนซ์ครับ
แต่ว่าขาดส่งมา2เดือนค่ะ
ขาดส่ง2งวด
จำนวนเงินที่ต้องส่งก็ประมาณ 12,000 บาทถ้วน
โอเค 12,000 บาท
ยอดเงินถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ต้องการถามแบบนี้ 1 แบบนี้จะเรียกว่าติดเครดิตบูโรหรือเปล่าคะ
แบบนี้มาเรียกว่าค้างชำระ
คำถามแรกก่อน ค่ะ
แบบนี้อย่าไปเรียกคำว่าติดเครดิตบูโรเพราะมันมีความหมายนะแบบนี้เราเรียกว่า
แต่คนชอบพูดกันใช่ไหมคะ
แบบนี้เขาเรียกว่าค้างชำระ
ค่ะ
ค้างชำระติดกัน2งวดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไปปรากฏในเครดิตบูโรก็คือว่า
อ๋อ ค่ะ
ในเดือนที่เราค้าง1งวดก็จะบอกว่าค้างชำระ31วันแต่ไม่เกิน
ค่ะ
60พอเดือนที่2ค้างต่อนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าค้างชำระ31วันแต่ไม่เกิน60วัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราใช้คำว่าติดเครดิตบูโรหรือเปล่าคะคำว่าติดไม่มีนะคะมีแต่ว่า
ไม่มี มันมีแต่ว่า
ข้อมูลที่ค้างชำระ
ค้างหรือไม่ค้าง
ค่ะ
ทีนี้พอเดือนต่อมาไปเคลียร์กลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะกลับมาเป็นว่าไม่ค้างชำระ
ค่ะ
แล้วก็บัญชีก็จะเป็นปกติ
ก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง
เป็นคนเคยค้างเขาเรียกเป็นคนเคยค้าง
<laughs> คนเคยค้าง
เคลียร์แล้วนะครับปัจจุบันเป็นปกติ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถเป็นข้อมูลของข้อเท็จจริงของเรานั่นแหละแล้วก็เราก็สามารถที่จะสร้างประวัติใหม่ได้อีกแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาตอบคำถามท่านผู้ชมท่านนี้กันต่อเพราะว่ามีสายสดๆมาจากทางบ้านเลยนะคะ
ใช่ ครับ อ๋อได้เลยครับ
ไปคุยกับคุณธนกรนะคะอยู่ในสายสวัสดีค่ะ คุณธนกรคะ ได้ยินดิฉันไหมคะ ให้ทีมงานต่อกลับมาใหม่นะคะก็จะเป็นความเข้าใจใช้คำหรือว่าเข้าใจผิดใช่ไหมคะติดเครดิตบูโรเนี่ย
คือมันเป็นคำที่ใช้คำว่าติดเครดิตบูโรเนี่ยเป็นคำที่ถูกบอกเล่ามาแต่มันไม่มีความหมายมันคืออะไรนะครับมันตอบไม่ได้แต่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีประวัติค้างชำระมันชัดเจน เหมือนกับเราบอกว่า ไม่สบาย ไม่สบายมีหลายโรคนะครับ ใช่ไหมครับไม่สบายมากไม่สบายน้อยเนี่ยเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยมันจะชัดเจนกว่า
ค่ะ
คล้ายๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเอาว่า
ค่ะ
เข้าใจซะว่าถ้าเราไม่ไปจ่ายตามงวดเนี่ยก็คือค้างชำระ
ใช้คำว่าค้างชำระซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริงจากพฤติกรรมทางการเงินของเรา
ใช่ ใช่
คำถามต่อไปเนี่ยดูเหมือนว่าท่านผู้ชมท่านนี้ก็ยังเข้าใจผิดอยู่เหมือนเดิมเขาถามอย่างนี้ค่ะคุณสุรพลจะใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะล้างเครดิตบูโรได้ล้างเครดิตบูโร
โอเค ล้างลบไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างนี้ครับข้อมูลมันจะเข้ามาทีละเดือนทีละเดือนใช่ไหมครับข้อมูลใหม่เข้าข้อมูลเก่าถอยออกข้อมูลใหม่เข้าข้อมูลเก่าถอยออกเดือนที่เราค้างสมมุติมันอยู่เดือนนี้
ค่ะ
เดือนหน้าเราไม่ค้างเดือนต่อไปเราไม่ค้างไอ้ตัวที่ค้างมันจะค่อยๆถอยลงมา
ค่ะ
มันถอยลงมาครบ36เดือน นะครับมันก็จะออกไปพูดง่ายๆก็คือไอ้ประวัติเนี่ยมันจะค่อยๆถอยลงมาถอยลงมาประวัติใหม่ที่ถูกที่ดีก็เข้ามาแทนที่ครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับว่า ก็เป็นข้อมูลที่จริงแต่ว่าถ้าเราจะให้มันดี ไปกู้เงินไปอะไรอย่าค้าง
ก็คืออย่าค้าง พอข้อมูลเก่าไม่ค้างข้อมูลใหม่ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้างมองลงไปก็คือไม่ค้างทั้งหมด
แล้วที่เคยค้างมาเป็นคนเคยค้างแล้วคะ
นี่ไงฮะค้างเดือนนี้บอกว่าค้างค้างเดือนต่อไปบอกว่าค้าง
ค่ะ
พอเดือนใหม่บอกว่าไม่ค้าง
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือจ่ายละพอเดือนต่อไปก็ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้างข้อมูลใหม่ที่เข้ามานะครับในอนาคตหลังจากที่ค้างใช่ไหมครับข้อมูลใหม่ก็จะ
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่ไม่ค้างผมยกตัวอย่างง่ายๆเราสมมติเราเดือน10ค้าง
ก็ ค่ะ ค่ะ
เดือน11มาจ่าย
อืม
เดือน12ก็จะ ไม่ค้างเดือน1ก็ไม่ค้าง2
ค่ะ
3 4 5ก็ไม่ค้าง
อืม
ประวัติใหม่ที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นประวัติที่ไม่ค้างชำระเนี่ยโอกาสที่เราจะไปขอสินเชื่อเนี่ยก็จะดี
อืม
เพราะเรากลายเป็นคนเคยค้างเคลียร์แล้วบัญชีเป็นปกติต่อมาไม่มีการค้างชำระ
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเหมือนกัน
ได้ครับเริ่มต้นใหม่ได้ครับ
นะคะ แต่ความเข้าใจเนี่ยก็ยังมีคนเข้าใจแบบนี้อยู่ตลอดเลย
ทุกคนไปคิดว่าต้อง3 ปีต้องไป3ปีคือบอกว่าติดเครดิตบูโรคืออะไร
ติดเครดิตบูโรล้าง ค่ะ อืม
นะครับ 2-3 ปีอย่างที่ผมเรียนว่ามัน3ปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปจ่ายแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วเดือนใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเรารักษาประวัติที่ดี นะครับแล้วเรามีเงินออมในระหว่าง6เดือนนั้นเดินไปที่ไหนมันจะเรื่องมันจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
เป็นคนเคยค้างต่อมารีบไปชำระ ปัจจุบันเป็นปกติมียอดเงินเข้ามามีรายได้เห็นไหมครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยอดเงินที่ชำระหนี้ในบ้านบัตรรถอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ประมาณ 40% ของรายได้ไอ้อย่างนี้ไปที่ไหนก็พอจะรู้เรื่องได้ละ
ค่ะ เราต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
เรื่องที่สองค่ะมีถามมาอีกเหมือนกันจากทางบ้านค่ะคุณสุรพลคะเป็นเรื่องที่บอกว่าต้องการคำแนะนำอย่างละเอียดเลยนะคะ
อือฮึ
คือการขอเงินขอเครดิตเงินจากธนาคารเครดิตเงินสดเครดิตเงินกู้เนี่ยอยากทราบว่าจะดูอะไรจากตัวเราก่อนจึงจะได้รับเครดิตคะ
ครับ ครับ อันดับแรกครับเราเป็นคนมีรายได้ที่เขาเรียกมีรายได้มากพอตามเกณฑ์นะครับเช่นเขาบอก 15,000 เราก็ต้องมี 15,000 ขึ้นไปเขาบอก
ค่ะ
20,000 แล้วก็มี 20,000 ขึ้นไป
อือฮึ
2ก็คือเอกสารที่แสดงว่าเรามีรายได้เท่านั้นเท่านี้ต้องมีเอกสาร
ค่ะ
นะครับอันที่3ก็คือว่า เอาหนี้ต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยมาเทียบกับรายได้นะครับมันไม่ควรจะเกิน
ค่ะ
40% มันต้องไม่ควรเกิน
อืม
40% คิดง่ายๆว่าเรามีเงินเดือน
ยังเป็นเปอร์เซ็นต์เดิมค่ะ
เรามีเงิน 10,000 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรามีหนี้ที่เราต้องชำระเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 4,000 นะครับอันนี้ก็พอจะไปได้ละ
ค่ะ อืม
แล้วค่อยไปดูเรื่องหลักประกันเรื่องอื่นหลักใหญ่ของแบงค์เขาจะดูคือความสามารถในการชำระหนี้เป็นหลัก
อืม
คือทุกวันนี้ที่ไม่ผ่านกันเนี่ยคือว่าความสามารถในการชำระหนี้ไม่แน่นอน
อ่า ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ธนาคารสถาบันการเงินเขาดูเหมือนกันแต่ว่าพอไม่ผ่านเนี่ย
นะครับ สำคัญมาก สำคัญมาก
ก็จะตกเครดิตบูโรก็กลายเป็นจำเลยอีกแล้ว
อ๋อมันเป็นเรื่องที่เกิดทั่วโลกนะครับเพราะว่าเวลาคนสองคนคุยกันเนี่ยเหมือนกับเพื่อนมาขอยืมตังค์เนี่ยแล้วเราบอกว่าเราไม่อยากให้เราก็จะบอกว่าอย่างอื่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
โยนให้คนอื่นค่ะ
ใช่ จำได้ไหมครับในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะรถติดรถไม่ติดไฟฟ้าจะดับไม่ดับแก๊สโซฮอล์
ค่ะ อืม
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันนะคะเครดิตบูโรก็
เหมือนกัน ครับ
เป็นจำเลยอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า
เราก็มีหน้าที่บอกความจริงไปว่ามันไม่ใช่เท่านั้น
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะอ้าวมีสายจากทางบ้านเข้ามานะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับไปที่สายของคุณธนกรค่ะสวัสดีค่ะคุณธนกรคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะได้ยินดิฉันชัดนะคะคุณธนกรจะสอบถามอะไรเรื่องของเครดิตเงินเครดิตบูโรกับคุณสุรพลผู้จัดการใหญ่ข้อมูลเครดิตแห่งชาติคะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้จัดการใหญ่ค่ะ
เชิญครับ
ก็กรณีเป็นอย่างนี้ค่ะเมื่อปี46นานมาแล้ว ได้ เอารถไปให้เพื่อนส่งต่อแต่ว่าไม่ได้เขียนคู่สัญญาตอนนี้เพื่อนไม่ส่งก็ มี กฎหมายตามติดตามรถเราก็ไปเอารถคืนมาเขารับปากว่าจะไม่เอาเข้าบัตรเครดิตบูโรแต่พอไม่นานมาตั้ง2-3 ปีแต่ว่า ก็เข้าไปอยู่ในบัตรเครดิตบูโรเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค คุณธนากรอย่างนี้ใช่ไหมครับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไปกู้แทนเพื่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นรถของฉันเองตอนนี้ ก็มีรถหลายคันก็เลยว่าไม่ใช่คันหนึ่ง
ให้เพื่อนผ่อนคันนี้ใช่ไหมให้เพื่อนใช้แล้วให้เพื่อนผ่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเพื่อนไม่ผ่อนก็คือเกือบจะ6 เดือนก็เพิ่งมารู้ว่าไม่ได้ผ่อนตอนนี้เขามาตามก็เราก็พาเขาไปตามเอารถคืนให้เขาไป
โอเค โอเค มีรถหลายคันปล่อยรถเช่าให้เพื่อน
ใช่ค่ะ
มีรถหลายคันปล่อยรถเช่าให้เพื่อนแต่ว่าการควบคุมตอนนั้นอาจจะไม่ทันคิดเพื่อนก็เลยไม่จ่ายเพราะเอาไปใช้ฟรีๆ6 เดือนใช่ไหมครับเพื่อนไม่ผ่อนให้เพราะฉะนั้นถึงเวลาเราเป็นคนที่ทำสัญญาไว้กับสถาบันการเงินเราก็เลยเจอประวัติว่าค้างชำระใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จากนั้นต่อมาพอเขาเตือนเราในระหว่างนั้นเนี่ยเขามีการทวงถามมาที่เราไหมครับ
มี ช่วงนั้นรู้สึกว่าไม่มีเลยมี คนมาตามรถมาที่บ้านว่ามา
เพราะว่าปกติค้างรถเนี่ยนะครับถ้าค้าง2
ขอรถคืน
งวดเขาก็มาตามแล้วครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ตอนนั้นกำลังย้ายบ้านแล้วเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ก็เลยไม่ทราบแต่
โอเค
ค่ะ
พอเขามาตามปุ๊บเราก็รู้ตัวแล้วเราก็เลยรีบไปเอารถมาคืนเขาไป
ค่ะไปพร้อมกับเขานะคะแล้วก็ไปเอารถคืนมา
แล้วหนี้ก้อนนั้นเนี่ยนะครับหนี้ก้อนนั้นเนี่ยได้เจรจากับเขาแล้วหรือยังครับ
ไม่ได้เจรจาเขาบอกว่ายังไม่มีหนังสือมาให้เอารถคืนไปก่อนแล้วก็บอกว่าก็คุยกับทาง
คืนรถ แบงค์อะไรฮะเนี่ย
หมายรู้สึกว่าเป็นทนายหรืออะไรไม่ทราบมานานแล้ว
คุยกับแบงค์อะไรครับเนี่ยกู้กับใคร
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
กู้กับธนาคารอะไรครับ
ธนาคารอะไรคะคุณธนกร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะมันเป็นไอ้รถของไอ้ Honda Leasing เลย
โอเค Honda โอเค
อ๋อเป็นของศูนย์ฮอนด้าเลย
ทีนี้ทาง Honda Leasing Honda บริษัท Honda Leasing เขาก็มายึดรถกลับคืนไปถูกไหมครับ
ไปเอาพร้อมกันเลยค่ะพาไปเอาแล้วก็
ใช่ใช่
ตกลงแล้วก็เซ็นมอบรถไปแล้วก็เขาก็รับปากว่าจะไม่ให้เข้า
ตอนเขารับปากเขาทำเป็นหนังสือไหมครับตอนเขารับปากเป็นหนังสือไหมครับ
ก็ติดตามรถให้ ค่ะ ไม่ค่ะตอนนั้นไม่เอะใจว่าคงจะผิดพลาดแค่
แล้วตอนเพื่อน รับปากว่าจะจ่ายเงินคืนให้เราเป็นหนังสือไหมครับ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
เนี่ยครับ
อืม
แต่ว่า
ทำธุรกิจแล้วไม่รับเป็นหนังสือมันก็จะเจอปัญหาเงี้ยครับ
มีหนังสือที่ว่า เอารถไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอาหนังสือเอารถไป
ค่ะ